พ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับที่เก่าที่เดิมที่ร้านพ่อบุตร วันนี้ได้เจ้า toyota commuter หลังคาสูงนะครับผม หรือบางคนจะเรียกว่าหัวจรวดก็ได้นะครับ มานำเสนอให้กับผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับผม คันนี้เป็น commuter เครื่อง สามพัน นะครับดีเซล จดทะเบียนปี สองห้าสี่ห้า นะครับผม คันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ราคานี้พร้อมโอนให้ด้วยนะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมโอนนะครับผม ยังยังยังไม่พอนะครับ ราคานี้นะครับผม เราพร้อมส่งให้ฟรีนะครับ ในระยะทางไม่เกิน ห้าร้อย กิโลนะครับ ส่งฟรีราคานี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจลองชมคลิปนี้ให้จบนะครับ เผื่อหารถตู้ไว้ใช้งานนะครับผม ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมโอนให้ฟรี พร้อมส่งให้ฟรีไม่เกิน ห้าร้อย กิโลจากตัวจังหวัดขอนแก่นนะครับผมส่งให้ฟรีไปเลยนะครับผมอ่ะ พาชมรายละเอียดกันนะครับนี่ รถโดยรวมสวยนะครับได้หน้าเดิมหลังเดิม ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักนะครับผม รถช่วงลงช่วงล่างดีนะครับขับขี่ดีนะครับ คันนี้ขับมาจากภาคเหนือนะครับรถภาคเหนือนะ เราไปซื้อมาขับมานะครับ ขึ้นเขามาหลายลูกเลยนะครับเครื่องเกียร์ผ่านแน่นอนครับผม รับประกันนะครับผม ผ่านเขาค้อผ่านเขาพึง มาแล้วนะครับคันนี้รับรอง ไปได้ทั่วไทยแน่นอนครับผมนี่ สีสันสวยนะครับเต็ม ยางสวยนะครับล้อแม็กสวยนะครับผม เครื่องเกียร์สมบูรณ์น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนครับผม นี่ครับ รถได้เดิมนะครับเดิมบางๆนะครับผม นี่ครับผมแอร์เย็นนะครับหน้าหลังแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม ทุกอย่างสวยงามเดิมๆหมดนะครับ เนี่ยครับ ภายในนะครับผมเป็นเบาะสามแถวนะครับผมหลังคาธรรมดานะครับแอร์เย็นฉ่ำนะ นี่ครับผม เบรกมือใช้งานได้ปกตินะครับผม นี่ครับ รถเอาเข้าตรวจขนส่งขอนแก่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ้ยแล้วนะครับผมรหัส เลขตัวถังหนึ่งแปดสี่ตรงนะครับผม ไม่มีปะผุไม่มีตัดต่อมานะครับผม อ่ะเดี๋ยวพาชมภายในกันนะครับ ด้านหลังนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวแบบเร็วๆเลย พอแดดมันร้อนนะครับเดี๋ยวโทรศัพท์ถ่ายไม่ได้นะครับ เนี่ยครับผมท้ายเดิมนะเนี่ย เหรียญบาทอยู่ครบนะครับ ลอนสวยนะครับคัดเนี่ย หลังคาสวยสะอาดนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม นี่สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับเสียงเครื่องนิ่มๆเพราะๆเลยนะครับผม เบาะสวยทุกตัวนะครับผมเบาะสวยทุกตัวนะ ไฟลงไฟเลี้ยวติดครบหมดนะครับผมนี่ นี่ครับท้ายเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันครับโครงสร้างสวยเดิมแน่นอนครับ จากประสบการณ์การซื้อขายรถตู้มานะครับ เดิมก็คือเดิมนะครับไม่เดิมก็คือไม่เดิมนะครับนี่คันนี้เดิมนะครับ อ่าวิ่งมาแล้วหกร้อยกว่าโลไม่มีปัญหาใดๆแน่นอนนะครับผม อ่าเลขเครื่องตรงเลขตัวถังตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ราคานี้โอนให้ด้วยนะจ๊ะ นี่ นี่ครับผมภายในเบาะ นะครับสวยนะครับผม นี่ นี่ครับเบาะครบนะครับผม เข็มขัดมีครบนะครับทุกตัวเลย ใครหารถตู้ไปใช้งานในครอบครัวนะครับ หรือเอาไปใช้ในภารกิจต่างๆนะครับผมคันนี้ ตอบโจทย์หรือเปล่าลองพิจารณาดูนะครับผมนี่เบาะสามแถวด้านหลังสวยงามนะครับ เข็มขัดนิรภัยมีครบทุกตัวทุกจุดเลยนะครับผม หลังคาสวยไม่มีขาดเลยนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม นี่ครับผม แอร์เย็นฉ่ำเลยทีเดียว นี่ครับผมสวยงาม นี่ครับ นี่ครับ เคาน์เตอร์วาง ขวดน้ำวางแก้วน้ำนะครับผมนี่ ใช้งานได้สมบูรณ์นะครับปิดเปิดได้นะครับผมนี่ นี่ครับผมนี่ นี่ครับ สวยนะครับนี่ ไม่ขาดนะครับเก็บเอกสารเก็บของได้นะครับนี่ครับผม พื้นก็ยังสวยอยู่นะครับผมท่านผู้ชม ได้ยินเสียงเครื่องไหมครับเสียงเครื่องนี่สตาร์ทไว้แล้วนะครับ นี่มา นี่ครับผมเครื่องยนต์ เสียงเครื่องเพราะๆนะครับผม เสียงเครื่องเนี่ยเพราะๆเลยนะครับผมท่านผู้ชม พวงมาลัย power นะครับผมเลี้ยวซ้ายขวาไม่มีเสียงดังนะครับรถคันนี้ รถช่วงล่างดีนะครับขับขี่ดีอัตราเร่งดี เกียร์ดีทุกเกียร์ไม่มีเด้งไม่มีหลุดนะครับผม เฟืองทงเฟืองท้ายไม่ดังแน่นอนครับผมรับประกันนะครับผม ฟังเสียงเครื่อง นิ่มๆเนียนๆนะครับ เป็นเครื่อง ห้า แอล นะครับผมคันนี้เครื่อง ห้า แอล นะครับดีเซลนะครับผมเครื่อง สามพัน ห้า แอล คอนโซลสวยนะครับนี่ช่ององช่องแอร์สวยนะครับนี่ มีจอ Android ให้ด้วยนะครับผมช่องแอร์ฝั่งนี้ก็สวยนะครับผม หัวเกียร์เดิมๆนะครับผมท่านผู้ชม พวงมาลัยปรับสูงต่ำได้ปกตินะครับผม ครอบพวงมาลัยทุกอย่างสวยงามนะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผม ปุ่มปรับเปิดแอร์ก็ครบสมบูรณ์นะครับผม นี่ครับผมสวยนะครับผม นี่ดูตำแหน่งนี้นะครับสวยกิฟเลย นี่ครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับผม หัวน็อตไม่มีขยับนะครับผมหัวน็อตไม่มีขยับนะ นี่ครับผม ราคานี้นะครับลองพิจารณาดูนะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมโอนพร้อมส่งให้ฟรีนะครับผม นี่ครับรถสีสวยสีเต็มนะครับซื้อไป ไม่ต้องทำสีนะครับ ยางก็ยังดีอยู่นะครับยังไม่ต้องเปลี่ยนล้อแม็กสวยทั้งสี่วงนะครับผม ประตูปิดนิ่มนะครับผมท่านผู้ชม ประตูปิดนิ่มนะครับนะครับโครงสร้างทุกอย่าง คงคงเดิมหมดนะครับผมนี่ครับผมไม่มีผุนะครับผมรถคันนี้ ไม่มีผุเลยนะครับผมสวยงามมากอ่ะปิดให้หน่อยปิดให้หน่อย ปิดโชว์หน่อย โอเคอีกรอบนึงครับ ให้นายแบบของเราปิดให้ดูเอาเข้าไปปิดข้างในหน่อย นั่นไงครับผมนิ่มๆแบบนี้นี่เองนะครับ เปิดเลย กระจกเดิมของ Toyota นะครับ ไม่มีเปลี่ยนนะครับผม นี่ครับไฟนงไฟหน้าติดครบหมดนะครับผมท่านผู้ชม นี่ ปิดประตูให้หน่อยครับ นี่ ไฟนงไฟหน้าติดครบหมดนะครับผม เล่มเอกสารครบนะครับภาษียังไม่ขาดนะครับคันนี้นะ ใครหารถตู้นะครับลองพิจารณาดูนะครับสีสวยรอบคันนะครับผมคันนี้ สีสวยรอบคันเลยนะครับตำหนิ ตำหนิสีนี่แทบไม่มีเลยนะครับตำหนิแทบไม่มีเลย ถือว่ารถสวยเลยนะครับคันนี้ถือว่ารถสวยเลย จะมีก็นิดๆหน่อยๆพวกกันชนอย่างเงี้ยนะครับนี่นิดๆหน่อยๆไม่น่าเกลียดนะครับผม นี่ครับนิดๆหน่อยๆไม่น่าเกลียดนะครับ ไม่ต้องทำนะครับ เนี่ยอย่างนี้ครับ มีแตกบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม อ่า กระจกหลังไม่มีแตกร้าวนะครับผม กระจกบานข้างทุกอย่างเป็นโลโก้โตโยต้าหมดเลยนะครับผม อ่า เสียงเครื่องเงียบมากเพราะมากเลยครับผม อ่า สอบถามเพิ่มเติมนะครับผมก็เบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับผม ถ้าจะมาดูรถนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางที่จะไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อยู่เส้นเดียวกันกับพุทธมณฑลอีสานนะครับผม มาไม่ถูกก็โทรสอบถามเส้นทางกันเข้ามาได้นะครับ หรือจะ search ใน Google นะครับ พิมพ์คำว่าพ่อบุตรรถบ้าน เจอเราแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ลูกค้าไม่สะดวกมาดูรถนะครับ เชื่อใจในร้านของเราจะให้เราไปส่งนะครับผม ลูกค้าต้องโอนมัดจำมาก่อนเท่านั้นนะครับ เราถึงจะส่งให้นะครับผม ลูกค้าโอนมัดจำมาได้รถแน่นอนนะครับผม หรือจะวิดีโอคอลดูรถอีกทีนะครับ เพื่อป้องกันการเป็นมิจฉาชีพนะครับ วิดีโอคอลดูรถดูเล่มดูเอกสารทุกอย่างดูหน้าลงหน้าร้านนะครับผม อ่า สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ หรือใครมีรถจะแลกจะเปลี่ยนจะเทิร์น เราก็รับแลกเปลี่ยนเทิร์นนะครับผม อ่า เสนอกันเข้ามาได้นะครับผม คันนี้บอกเลยสวยจริงๆครับ ขอบคุณครับทุกการรับชมคลิปของพ่อบุตรรถบ้านด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการกดติดตามของทุกๆท่านด้วยนะครับผม ชอบแล้วทักรักแล้วโทรมาเลย พ่อบุตรรถบ้าน สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ